สวัสดีค่ะพี่น้อง มาพ้อกันอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะ เอาความน่ารักลูกมาฝากค่ะ ความน่ารักมาฝาก น้องมีตัง น้องมีตังนอน นอนในเบาะ แล้วก็เสียงดังพร้อมด้วยนะ นอนคางเสียงดังพร้อมด้วยนะ นอนอยู่ในเบาะเพิ่นนะ นอนในเบาะสบายอุลา นอนคางเสียงดังพร้อม แม่บ่ทนปลุก นอนหายใจดัง นอนสบายอุลาเพิ่นแหละ เข้าเบาะ พี่ลูกตาลออกจากเบาะแล้ว พี่ลูกตาลอยู่พุ่น ออกจากเบาะแล้ว ออกไปมุดอยู่ในใต้พุ่น พุ่น เมื่อกี้ละพุ่น มุดเข้าไปในซอกในหยังน่ะ มักอยู่ในซอก อย่าบอกใคร มักขนาดเข้าซอกเข้ามุมนั่น อยู่ละพุ่นนอนอยู่ ออกจากเบาะไปหว่างหั้น เพิ่นออกจากเบาะไปหว่างหั้น พี่ลูกตาลนี่เป็นหมามักมุ่น มุ่นหม่องหั้นหม่องนี้ มุ่นมุดนอนอยู่ในอันใต้ซอก อยู่นำซอกนำอันนี้ จั่งใดจั่งมักไปอยู่จั่งซั้นก็บ่รู้ พี่ลูกตาลเป็นหมามักไปมุดอยู่นำซอก บ่คือมีตังเด้ มีตังนี่บ่ไปมุดอยู่นำซอก โพด หายใจ หายใจดังแท้ลูก โอ้ย ลูกนอน อีแม่ก็ง่วง แม่ก็ง่วงกับลูกแล้วทีเนี้ย ง่วงกับลูกแล้วเนี่ย ลูกนอนแล้วแม่ก็ง่วงแล้ว พี่ลูกตาลเขาก็อยู่มุมของเขา ปวด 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 แล้วพี่ลูกตาลนอนอยู่ เล่นอยู่กับลูกๆ นี่แหละ เล่นอยู่กับลูกๆ นี่แหละค่ะ อากาศฮ้อนๆ หนาวๆ พี่น้อง เดี๋ยวก็ฮ้อน เดี๋ยวก็หนาว ฝนตกบ่ทางพี่น้อง ได้ยินข่าวว่าพายุจะเข้า แม่นบ่ ฝนตก ฝนจะตก มันตกมาเนี่ย ฮ้อนหลายพี่น้องเอ้ย ตกมาเนี่ย โอ้ย ง่วงแล้ว เห็นมีตังนอนนั่นแหละ แม่เห็นมีตังนอน แม่ก็ง่วงตามมีตังแล้ว ง่วงตามแล้ว ความน่ารัก ความน่ารัก คนรักสัตว์จั่งซี้ล่ะพี่น้อง ใครรักสัตว์ถึงจะเข้าใจนะคะ นะ เป็นตาฮักบ่พี่น้อง นอนเต็มเบาะเลย นอนเต็มเบาะเลย พี่ลูกตาลเขาก็นอนอยู่ มุดอยู่ใต้พุ้นละ ใต้โตแรด อยู่เขาแรดพุ้นนะ พี่ลูกตาล อยู่จั่งซั้น ออกจากนี่ก็ไปมุดอยู่พุ้น ใต้โตรีดผ้า พี่ลูกตาลน่ะ ถ้าบ่อยู่นี่ก็ไปอยู่ใต้โตรีดผ้า ไปมุดอยู่ใต้โตรีดผ้าแทน ว่าซั่นก็เข้าไปในซอกอันโต๊ะพับ มักอยู่นำซอกยังวะ พี่ลูกตาลน่ะ อยู่ในซอกอย่าบอกใคร <laughs> พู้น ว้าย มาด่วนนะ หายใจดังพร้อมด้วยนะ เอาพี่น้อง คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้แหละค่ะพี่น้องค่ะ เอาความน่ารักของลูกๆมาฝากมาให้ชม พู้น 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 เมื่อกี้เราพู้น หงายท้องเป็นแงงเป็นแงงได้นี่ เต็มเบาะแล้ว อ้วนขึ้นน่ะ ตอนซื้อมาก็มันเบาะก็คือจั่งใหญ่อยู่ บัดมานอนไปนอนมาจั่งใดจั่งเบาะใหญ่ เบาะน้อยลงบัดทีนี้ <laughs> เอาส่ำนี้แหละค่ะพี่น้อง <laughs> พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะพี่น้อง ขอบคุณ ขอบคุณทุกการรับชม พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้ะ บ๊ายบาย <laughs> นอน